สะ ตัสสะมิง ปะกันเต ภาเว อนุทาเวโต หะยะสันสะสันติกังคตา ติ สาธโวดูราสปุริสาตังหลายตั้งยิ่งใจใหญ่ไม้ใจ ไปห้อยกุศลละกาตนเมียนไว้มานั่งใกล้ฟังธรรม จุงอย่าจำติดต่อตามบัดข้อบาลีว่าตัสสะมิงภากันเตดังนี้เป็นต้นบัดนี้แด่เธอ ตัสสะมิงภากันเตกันลูกงัวตัวกล้าได้ก้าวหน้าหนีไกล รวดเร็วไวรีบเข้าไปสู่หน้าเสือลายเพื่อขอตายแทนแม่หมายตอบแก้แทนคุณอันแม่หนุนตัวเก่าทุกค่ำเช้าคืนวันแม่งัวปั่นก็จะ แล่นกว่าโตยไป บ่นานเท่าใดที่เสือจะรอลา แล้ว ก็จะกล่าวอู้เสือรู้ตามมีว่าข้าลาหนีจากเจ้าเพื่อให้ลูกเต้ากินนม ย้อนทารกสั่งให้แก่ลูกน้อยคนงานข้าจักตายความหน้าขอให้ลูกข้าสวัสดี สัจจะมีว่าไว้ข้าบ่ได้วางตามเหยียบตามกำได้บอกจึงรีบบอกมาหาอย่ารอละเนินจ้าจุงกินข้าบัดเดียวส่วนลูกงัว เร็วบอกเล่าว่าข้าแต่เจ้าเสือลาย ข้าขอตายแทนแม่เพื่อตอบแก้แทนคุณอันแม่ได้หนุนตัวข้าบอกลากหน้าหนีไกล แม่มีใจจองห้อยรักลูกน้อยเจยจม ปัดกินนมบ่ป้อนตังหญ้าอ่อนไว้งาม กันเสือดงรามตัวข้าจะกินแม่ข้าตามคำขอวางตามแม่ไว้คือแม่ได้สวัสดี ก็ภาคนี้อย่าจางรีบกินข้าบัดเดียวเสือดงเขียวตัวใหญ่ก็พุดไข่ไปมา ว่าแม่งัวนี้มากลากคุณคนจากทางสายสัจจะหมายมันเลี่ยงบ่บิดเบี้ยงไกลกลา รีบบอกมาอยู่ใกล้คือกูได้คบกินมัน วันนี้ศีลมันแก่นสัจจะแม่นตามธรรมโดยตามคำกล่าวอ้างบ่ละอาแพพันกันกูกินมันเลี้ยงไส้เรื่องเป็นผ้าใจนับหนาส่วนเรื่องวันนี้น่าประเสริฐกตัญญูเลิศเหลือหลายมาขอตายแต่แม่บ่เคยหันแต่แดนใด จุมคนในโลกกว้างต่างกล่าวอ้างใครจะว่าคนนั้นน่าประเสริฐมีคุณเลิศเหลือหลายคนย่อมตายแต่แม่บ่เคยหันแต่ดีหลี ตัวลูกมวลตัวนี้ใช่เป็นสัตว์ต่ำใต้ที่รักจะปล่อยใจไว้จึงสู่ของมู่หมูวังวายคือขอตายแต่แม่เพื่อตอบแก้แทนคน ใจเป็นบุญมากเท่ากว่าคนหนุ่มเท่าจริงใจ กันมันตายคว่ำหน้า ตอนกลัวกับกว่ากินมันบ่ปอนนั้นบ่น้อยมีเที่ยงจองห้อยตนกู ก่อนอินดูระไว้เมื่อมันได้สวดสดีเสือดงรีป่าไม้กัดทุกไฟไปมาก็จริงจะบอกเล่าว่าข้าขอสู่ต้องทำสองอย่าได้หมองต่ำก็หรือทุกโศกมองขีผู้ยินดีองค์ขาดอนุญาตวางกายบ่ติดไผสักคู่บ่ฮือหูหมูวางวายเอ็นดูตั้งหลายแม่ลูกปฏิบัติถูกตามธรรมแม้นอยากนำแสบไส้กูจะ